ดีแหละ เราต้องหาจังหวะ
เลิกแล้วเหรอพี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ไม่ตกหรอก
เห็นท่าเยี่ยๆไม่ได้ไปทำง่ายนะสัตว์ต้องดู
ใช่โอ้ยโทษครับ
บอยถ้าเห็นท่าเยี่ยๆอย่างนี้ไม่ได้ทำง่ายนะทำต้อง
ทำไมไม่ไปวิ่งรอบนอกกันนะตรงนี้มันอยู่ในสนามอ่ะ เนี่ยรอบเนี้ย
เฮ้ยวิ่งรอบนอกดิ ไปวิ่งรอบนอกเลย เออ
เมื่อกี้ไม่กล้าจ่ายบอลเลยนะ ไม่รอบนอกนี่ไงตรงเนี้ยพี่เห็นเราไม่เปียกแล้วน่ะ ลู่วิ่งอ่ะ เพราะเมื่อกี้ผมไปวิ่งวอร์มอยู่ตอนเช้าอ่ะ
ไอ้วิ่งรอบนอกนู่นน่ะ
วิ่งรอบนอกดิมันจะได้ไม่นี่เฉียวสนามเนี่ยตรงเนี้ยไม่เปียกเนี่ยรอบแค่รอบในเรานะ
เออวิ่งรอบนอกวิ่งตัดเข้าลงไป รอบนอก รอบในน่ะเออ
ถ้ารอบนอกอะเปียก
ไปรอบครบแล้วครบแล้วอ่ะเหี้ยเพอเลิกพอดีสัตว์
โอ้โห ดี โอ้ฝนตกแล้ว ไปพี่บอลกลับดีกว่าวะ
เออว่ะ
สรุปฝนลงจริงว่ะพี่หนึ่ง
ลอยอันเต็มใบไม่ได้หรอก
ตังต้องเอาจริงแล้วตังต้องเอาจริงแล้ว
เอาเคาน์เตอร์พลังบอกแล้วต้อง ท่าเดิม
เฮ้ยกางเกงพี่ต่อสวยว่ะ สีแจ๊ดแจ๊ด เนี่ยผมเห็นพี่พลเขาใส่กางเกงเนี่ยสี
พอมันเด็กแฟชั่น
59 บาทเองเหี้ย
ใช่ผมก็นั่นแหละพี่พลสั่งมา
เออ59เอง
เซตเดียวกัน
ขาดก็ช่างแม่ง ซื้อแพงๆมาเหี้ยแม่ง
ไม่ขาดหรอกผมจะบอกให้ไอ้กางเกง
ไม่ขาดนะเก
โอ้สวย
งยังไม่ขาดนะ
ใช่มันเป็นกางเกงตะข่ายไปแล้ว
ไม่ขาด
เกงบอลน่ะกางเกงบอลมันจะ
หายอะไรเงี้ย
ทำลายตูดให้เวลาเกี่ยว
ไม่มีแล้วขวัญเสียแล้วโดนบล็อกไปอ่ะ
ระวังลื่นกันนะครับทุกท่าน
เต็มใบเลยบอยอันไปเต็มใบเลยมา
ตัวนี้ใช้ได้นะแต่ว่าเสียดาย
ขวัญเสียแล้วขวัญเสียแล้ว
พี่พล ใช้ได้นะน้องเบอร์ 9แต่ว่าโตแล้วไงโตแล้ว
แม่งดูดีๆนะมัน
ใช่ ผมเลยบอกไงว่าถ้าอีกนิดนึงนะมันจะกะจังหวะตัวเองได้นิ่งหน่อย
สายธรรมชาติ
ไม่
แต่บาสมัน
มัน blocking นะ
ใช่
มันจับแล้วลากขาหรือไม่ก็
แต่บาสเดี๋ยวนี้แม่งไม่ต้องเด็กแล้วอ่ะดูพี่อาร์ดีก็ยังขึ้นลีกเลยอะไรแบบเนี้ยมันทำได้อยู่
ไม่แต่อาร์เขา contact ได้ด้วยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเป็นใครไม่รู้ แต่เก่งแค่ไหน
นี่ไง contact
เข้าใจแต่ถ้ามึงแบบตัวใหญ่แบบไอ้จูเนียร์นั้นเลยเออว่าไปอย่าง
ใช่ใช่
มึงจะเล่นหรือเปล่าเฮียกูถามมึงเนี่ยมึงเล่น CDL จะได้ไปบอกหาโทษเขา มึงก็ไม่เอา
ทำงานดีกว่า ข้าวเล่นได้อยู่แต่ต้องซ้อม
เล่นปีกนะเฮียไม่ได้เล่นเซนเตอร์มึงกับปีกอย่างเดียวเลย
ข้ามยังสวยอยู่เลย
ไม่ต้องข้ามด้วยเฮียยิงอย่างเดียวยิงแม่นซ้อมยิงอย่างเดียว ใช่ปะเนี่ยซ้อมยิง ปีกข้าม หน้าที่มึงเหมือนเดิมเหมือนที่เล่นคริสเตียนไอ้เหี้ยลูกปีกยิงได้ยิงยิงไม่ได้โน่นข้าม
ไอ้ข้าวเรียกคริสเตียนหน่อย
ไอ้ข้ามเล่นคริสเตียน
ว่าแล้วส่งแม่ง แต่คริสเตียนกูตอนสมัยนู้นไปเล่นกับพี่จ่า
ถ้ามึงไม่เก่งจริงอ่ะเขาไม่เอามึงไปเล่นหรอกไอ้เหี้ยแต่มึงไม่นั่นเองอ่ะมึงไม่เก็บความรู้จากเขา
ใช่
เฮ้ยผมเอาความรู้จากเขามาเยอะแต่ผมไม่เอาร่างกายจากเขามาแต่ว่าไปนั่งฟังแต่แผนการทุกชาติ อยากรู้มากเลยเขาแกะกันยังไงเขาทำกันยังไง
แต่ชาติตอนนี้ไปอยู่สตรีวิทยา 2แล้วเหี้ย ไปอยู่สตรีวิทยา2แล้วอาจารย์ทุชาติ
สมัยกูที่กูเจอจับ
เหรอ เห็นพวกเด็กๆบอกว่ามันอาจารย์เขาออกไปทำ academy ฟุตบอล
สมัยกูนะถ้าเจอคริสเตียนนะคริสเตียน เบนจามะ แล้วก็พวกอัสสัมเนี่ยเหี้ยจบ เพราะว่าร่างกาย basic เขาแม่ง เราแม่งบาสวัดเหี้ย ถามว่าสู้ได้ไหมแต่สู้ได้แต่ถามว่า
มันสู้ได้ไม่จบเกม
ไม่จบเกมเหี้ยสู้ไม่ไหว
บาส
เขามีแก้แผนเขามีแก้แผนเราไปกัน3-4
พวกนี้มันสู้ได้ไม่จบเกม
คน
บางทีแก้แผนเขาเราสู้ได้แต่แรงเราสู้ไม่ไหวอะให้ไปสู้แก้แผนเขา10 รอบได้สักรอบสองรอบ
แล้ว สรีระด้วยเหี้ย
ใช่
แล้วแป้น speed
และ
แป้น speed เมื่อก่อนแม่ง ต่ำนะเมื่อก่อนแป้น speed มันลงมา
มันลงมา10 เซน
10 เซน
ต่ำต่ำมาก
ต่ำมาก
ก็ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยไปดังใส่ไอ้เหี้ย
ใช่อะ
แล้วก่อนผมเจอพวกไอเม็ดไอชี้อ่ะโอ้โห3-3จะยัดใส่ผมก็ยอมคว้าแขนก่อนไม่ให้ยัดไม่เอา อายเขา พวกง้างมาอย่างนี้เลยพี่พลผมดึงแขนหลังก่อนเลย
ไอ้เม็ดเนี่ยไอ้เม็ดเนี่ย
ยังไงมันใช่เม็ดยังไงมันฟาวเดียวอยู่แล้วเรายอม แต่เสียวเหมือนกันเพราะ
แป้นสมัยก่อนไอ้ข้าวยัง
ดึงจังหวะบุกมันมีฟาว
ข้าวอายุเท่าไหร่
พวก นะ
อายุเท่าไหร่
ข้าวมันยังเด็กอยู่
ยังไม่เกิด
โอ้ผมเกิด44อ่ะ
เกิด44ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แต่
แม่ง
เราได้โดนมือหนึ่งออก
พอกูโดดขึ้นไปใช่ป่ะกูโดดขึ้นไปปากเชือกแล้ว
แล้วพี่ออกจริงเหรอ พอที่ผมแต่เขามือตัวเขาแบบอ๋อ
แม่งเปลี่ยน
ชนมือพี่หนึ่ง
กูร่วงไหม
เฮ้ยโอ้
ไม่ดี
บาสสมัยก่อนแล้วตัวพวกนั้นมันใหญ่ด้วยเนาะพี่บอลเนาะ
ไม่ว่าสามแต้มเกมไง ใหญ่
เราก็สามเกมมันไม่เหมือนบาสรุ่นนี้นะผมว่าบาสรุ่นนี้ตัวมันสูง
แรง กระโดดกระโดดมันจะดังเงี้ย พอกูโดดขึ้นไป
ยิงได้ให้มันยิง
แม่งเปลี่ยนไป
อ่านต้องยิงเองนี่
หลายลูกแล้วเนี่ยหลายลูกแล้วเนี่ย
อ่านต้องยิงเอง
ผมว่าบาสรุ่นใหม่อ่ะมันเน้นสูงอย่างเดียว
ลงมานี่แบบเย็นแทบ
แต่อย่างจูเนียร์ผมชอบสรีระมันนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเซนเตอร์ยุคเก่ามีความหนาหน่อยเหมือน
ไอ้จูเนียร์มาใหม่ๆมาเล่นสนามกาลาบะพึกอ่ะเตอร์ตัวขนาดนี้เลยแม่งมายิงเนี่ย หอมเหมือนคนติดยาเหมือนฝรั่งติดยา
จริงเหรอ
เออหอมเหมือนลูกเลยเฮีย
แล้วทำไมมันอ้วนได้ขนาดนั้น
เดี๋ยวเรา
มันกินเหรอ
กิน
เล่นอีกเหรอพี่พล
เล่นอีกเกม
ลื่นนะ
อีกเกมไม่ลื่นแล้ว
มีคนเล่นอีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว มีไหม เฮ้ย
มีทีมต่อเปล่าไม่มีทีมต่อเปล่ากำลังมันเลยโอ้โห
ไปนอนฝันสะดุ้งนะเว้ย
วินอนสะดุ้งนะเว้ย